ผมจะสาธิตในการดูว่าเผาแล้วเป็นอย่างไร ทำไมต้องเผา คุณสมบัติของ ที พี เอช ที พี ยู พี ยู หรือ พี วี ซี จะมีคุณสมบัติต่างกันในเรื่องของการโดนไฟนะครับ เวลาหลอมเหลวอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกัน นี่ครับ นี่คือลักษณะของ อันนี้คือ ที พี ยู ครับ แต่อาจจะบอกไม่ได้ครับว่าเป็นอะลิฟาติกหรืออะโรมาติก แต่คือ ที พี ยู ทำไมฮะถึงเป็นบอกว่าเป็น ที พี ยู ถ้าเป็นพวก ที พี เอช ก็ดี หรือพวกเป็นพวก พี วี ซี ก็ดีนะครับ พี ยู ก็ได้เหมือนกันนะฮะ เวลาเผาเนี่ยเขม่านะครับ และร่องรอยของการที่ถูกเผาเนี่ย มันจะเป็นสีดำปึ๊ดเลยนะครับ เป็นดำเหมือนถ่านเลย ควันก็จะออกมาเป็นดำๆเลย นั่นคือสมบัติของพวกที่ไม่ใช่ ที พี ยู ไม่ใช่ เทอร์โมพลาสติกโพลียูรีเทน ดูง่ายอย่างเงี้ยครับ ท่านขอชิ้นดูนเข้ามาแล้วก็ ช่วยเผานะครับ นะฮะ เขม่าจะน้อยแล้วควันก็จะไม่ดำ ควันจะออกขาวๆ และออกเป็นเหลืองๆนะฮะ นี่คือ ที พี ยู แน่นอนครับ นี่คือ เอ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง นะครับ เรามาดูตัว เอ สอง นะครับ ตัวนี้ เอ สอง นะครับ เอ สอง เอ สอง นะครับ ดูไม่ยากหรอกครับว่า เราดึง liner ออกเลยนะฮะ cap sheet เราดึงออกไปหมดแล้วนะครับ ตอนตัด ดูเผา เอ สอง ต่อเลยนะครับ สังเกตดูนะครับ อันนี้ก็จะต่างกับ เอ หนึ่ง นิดนึง คือรามไฟเร็วขึ้นนิดนึง นะ อันนี้แหละครับคือความแตกต่างของ raw material เป็น ที พี ยู แน่นอนครับ เพราะจะออกเป็นสีเหลืองอยู่ สีใสๆเหลืองๆนะ แต่จะมีเขม่าอะไรมากขึ้นนิดนึง นะ รามไฟค่อนข้างเร็วนิดนึงครับ เนี่ยครับ ถ้าเป็น ที พี เอส หรือ พี วี ซี หรือ พี ยู เกรดต่ำจะดำหมดเลยครับ ไม่เห็นสีเหลืองๆให้เห็นเลย นี่ยังคงไว้ซึ่งความเป็น ที พี ยู แต่แน่นอนครับ มันราคาถูกลง เขาก็อาจจะใช้อีกเกรดหนึ่ง อีกโรงงานหนึ่ง ทำให้ประหยัดงบมากขึ้นนะครับ อันนี้คือเรื่องของ ที พี ยู อีกเหมือนกัน ทดสอบง่ายๆนะครับ ตัวสุดท้ายเลยนะครับ เป็น เอ สาม ที่เป็นราคาที่ต่ำที่สุดนะ ที่เรามีอยู่นะ หรือเรียกว่าราคาถูกที่เข้าถึงได้ง่ายๆเลยครับ แล้วท่านมาดูสิครับว่าเป็น ที พี ยู ไหมนะครับ มันทำได้แค่นั้นนะครับ นะฮะ ก็เห็นไหมฮะ ชัดเจนนะครับ กระรามไฟคล้ายๆ เอ สอง เหมือนจะทำเร็วขึ้นด้วยนะครับ มันก็เป็นเกรดของมันนะฮะ ตามราคานะครับ แต่ยังคงไว้ซึ่งไม่มีเขม่าดำเห็นไหมฮะ ดูเขม่านะครับ นะ เขม่าขาวนะครับ หนึ่ง เขม่าขาว สอง คราบที่เหลืออยู่ซากที่ถูกถูกไฟไหม้นั้นจะต้องไม่เป็นสีดำ จะต้องออกเหลืองๆใสๆ นี่คือ ที พี ยู ตัวอื่นทำไม่ได้แบบนี้ครับ และนี่คือ Ameritech ครับ Reach the Real Standard มาตรฐานจริงที่สัมผัสได้ สวัสดีครับ